สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ผม Pon D Soro และก็เกม CABAL Mobile InfiniteCombo นะครับอยู่กับซีรีส์ลุ้นของยามเช้า อี พี ที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับแล้วก็เช่นเคยครับเราจะไปเปิดกล่องลอยกระทงด้วยนะครับ ไปดูที่จอแรกเลยแล้วกัน จอนี้นะครับโอ้โหเกือบเต็มนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้เพิ่ง หนึ่งร้อยเก้าสิบ หมาดๆเมื่อวานนี้แหละ แต่เมื่อวานนี้จะบอกว่า นิก สี่ตัวนะครับ สี่สิบศูนย์นะฮะ <laughs> เลทนรกมากนะ ได้กำไรเขียวมาขายนะครับ ขอบคุณสำหรับพรีเมียมหนึ่งวันนะ ขอบคุณบอสเคนตะ กำไรเขียวสองเม็ด รูนสองอันนะครับ นอกนั้นก็หิน ไป ตัวแรกนะครับ กล่องลอยกระทง อ้าว มีกล่องนี้แล้ว อ๋อ เมื่อวานผมไป บอทไอ้นั่นมา แพนเดโมเนียมมา สิบห้ากล่องนะครับ ไป อื้อหือ เหมือนจะมีของดีแต่ก็ไม่มีเลย <laughs> เหมือนจะมีแต่ไม่มีนะครับ ไม่มีอะไรให้ลุ้นเลยนะ โอ้โห ยับครับ ไอ ดี แรก ไอ ดี ที่สองครับ มีรูนหนึ่งอัน รูนนี่มันสองสามร้อย <laughs> ก็พอได้ค่าดันนะฮะ ถึงกับว่ามีราคา เอา หมดแล้วนะ ไม่มีอะไร เจาะดงเจาะแดง มอทรงมอไซค์ก็ไม่ drop นะครับ ตอนนี้เคยได้ดีสุดคือเจาะแดงแล้วก็ มอไซค์ อาร์ ดับเบิลยู นะครับ นี่ก็จะปั้นตัวนี้ให้ร้อยเก้าสิบ เพื่อที่จะไปลงนิกห้าสิบศูนย์ <laughs> เพื่ออะไร เลดดรอป อะไรก็ไม่รู้นะครับ ใส่ไม่อยากให้ผู้เล่นเก่ง drop ยากเกิน ร้อยนะ ไม่มีอะไรเหมือนเดิม ต่อไปก็ ไอ ดี ที่สามนะครับ ไอ ดี ที่สาม ไอ ดี นี้ เจ็ดสิบสองอัน สิบสี่กล่องนะ จะบอกว่า ไอ ดี นี้ไม่ drop กำไรมาสองวันแล้ว เอ้ย วันนี้ drop แล้วหนึ่งอัน <laughs> drop หนึ่งอันแล้ว เมื่อวานทั้งวันก็ไม่ drop นะ เพิ่ง drop นี่แหละ ไป สิบสี่กล่องนะ ลุย เรียบร้อยนะครับ ไม่มีอะไรเลย เหมือนกล่องมันน้อยแล้วแบบว่า คือ คือผมงงว่าวันแรกอะ วันแรกๆจำได้ไหม ผมเปิดแล้วคือเปิดไม่กี่กล่องแล้วคุมมิทิวมันออกมา สองสามผืนอะ แล้วคือปัจจุบันเนี่ย <laughs> ผมไม่เห็นเป็นแต่เงาคุมมิทิวแล้วอะ งงไหม ไม่ ไม่ ไม่อยากจะคิดแต่มันก็อดคิดไม่ได้หรอกนะ ไอดีที่สี่ครับ สร้อยลีสี่สาม กำไรไม่ drop อีกแล้ว ไม่มีจริงๆ ไอดีนี้แปดสิบเจ็ดนะครับ แปดสิบเจ็ด น่าจะอยู่ที่สิบ สิบเท่าไหร่วะ ประมาณสิบ สิบเท่าไหร่เหรอ สิบเจ็ดกล่องปะ ไม่แน่ใจ ใบชุดเราไม่ได้มาสองกิจกรรมแล้วนะ <laughs> อยากได้บ้างนะ เห็นแต่คนอื่นได้นะ โอ้โห ตั้งสิบเจ็ดกล่องก็ไม่มีอะไรนะ กล่องสุ่มเงินมาสองอัน เจ๊งอีกแล้ว เจ๊งทุกวันนะ ก็ไม่เชิงเจ๊งหรอก ก็ประมาณว่า เออ เราไม่ได้ของดีสักวันอะไรเงี้ย ทำไมเราถึงไม่ได้ของดีสักวัน ไอดีหลักครับ ไอดีนี้ก็หินแน่นอนนะ รูเน็ตพีหรือเปล่า ยัดสมุดนะ มีแต่หิน ไม่มีหินเหลี่ยมๆใหญ่ๆวะ โอ้โห หินจงหินเจาะ ไม่มีเลย ดวงแบบดวงแย่มากเลยนะ ไอตัวหลักเนี่ย <laughs> ต้องบอกว่าดวงแย่มาก บายครับ เปิดกล่องลอยกระทง ตัวสุดท้าย ยี่สิบกล่อง โอ้โห เยอะนะเนี่ย ยี่สิบกล่องจะได้อะไรหรือเปล่า ลุย เรียบร้อย ไม่มีอะไรเลย <laughs> อ่า เศร้าจัง เปิดไปก็ท้อไปอะ คือที่ท้อเพราะว่ากิจกรรมนี้มันได้กล่องน้อยด้วยนะครับ แล้วเปิดมามันยังไม่ได้ของดีอีก เออ ถ้ากล่องน้อยแล้วแบบ rate drop มันโอเค มันก็โอเคนะ แต่อันนี้กล่องน้อยแล้วเดท rate มันแบบว่ามันก็อย่างที่เห็นอะ กล่องก็น้อย rate ก็ไม่โอเคนะ ไม่มีอะไรดีๆเลย โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็เกลือวันนี้เกลือมากเลยไม่มีอะไรเลยนะครับ ทั้ง ห้า ไอ ดี อ่า ไอ ดี ที่ลงไปหา ร้อยสามสิบห้า เคียวมีกำไรหนึ่งอัน นอกนั้นก็ drop แต่หินนะ ก็เพื่อได้ต่อทุน พอได้ต่อทุน drop หิน พอได้ต่อทุนไปลงวันต่อไปนะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน เอาไว้แค่นี้ เดี๋ยวมาอัดให้ใหม่วันหลังแล้วกัน วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ